สวัสดีทุกคนนะครับ ผม torry สไนเปอร์ยาฮูวันนี้เราอยู่กันใน Driving Empire นะฮะ เดี๋ยวจะไปซื้อรถกันครับผม และรถที่เราจะซื้อในวันนี้นะครับทุกคนฮะ นั่นก็คือ JDM Car อีกแล้วนะครับ Japanese Domestic Manufacturer นั่นเองนะ รถแนวสไตล์ญี่ปุ่นนะ นี่เลยครับทุกคนครับ 1994 TOYOTA SUPRA เป็นยังไงครับทุกคนฮะ สวยไหมครับ หรือในชีวิตจริงนั่นก็คือ TOYOTA SUPRA นั่นเองนะครับผม เหมือนมากนะฮะ เดี๋ยวจะเปิดประตูให้ดูนะครับ เปิดประตูเปิดฝากระโปรงได้นะครับ X Pro มา นี่เครื่องยนต์ 2JZ นะครับอย่างสวยนะ เท่ซะไม่มีนะครับ เดี๋ยวไปดูการแต่งด้วยนะ แต่งได้เยอะเหมือนกันนะคันนี้นะครับ ความเร็วสูงสุดเครื่องเดิมของเขาอยู่ที่ 257 กิโลเมตรนะครับ อัตราเร่งสูงถึง 104.2 วิ handling ก็ไม่ค่อยดีนะฮะ แต่ว่าราคาของเขามันก็ไม่แพงนะครับทุกคน 30,000 เองนะ แต่เราจะแต่งอีกน่าจะเป็นแสนอะเอาละครับผมเดี๋ยวเรามาจัดแล้วก็ออกไปดูกันเลยแล้วกันนะ 3 2 1 purchase กด yes ด้วยนะฮะ เรียบร้อย TOYOTA SUPRA ฉันขอเลือกนาย เอ้ย มาแล้วครับสวยไหมครับทุกคนฮะ เปิดโชว์เครื่องอีกทีนึงมา นี่ โชว์ประตูหน่อย โอเค เดี๋ยวให้ฟังเสียงนะครับผมนะ 3 2 1นั่นแหละครับทุกคนฮะ เสียงนุ่มๆนะ 2JZ นะครับ เครื่องยนต์นุ่มสุดๆไปเลยนะฮะ เอาละครับทุกคนฮะ ไม่รอช้าครับ ไป ขับไปที่อู่ซิ่งรถกันเลยดีกว่า ตอนนี้ผมใช้เป็นเกียร์ manual นะครับ มันก็เลยจะเบิ้ลได้เนาะ กดเกียร์หนึ่งดูซินี่ โอ้โห เสียงแบบจิ้วจิ้วด้วยนะ เป็นเสียงเทอร์โบเนี่ยทุกคน ถ้าเป็นเทอร์โบนี่ก็จะเป็นเทอร์โบคู่นะครับ ตัวแรงสเปคเมกานะ Supra ตัวนี้นะโอ้ยก็จะเป็นรหัสเครื่องยนต์อะไรนะ 2JZ GTE นะ เออ มีละเอียดปลีกย่อยเยอะแยะมากมาย เอาละครับ ถึงแล้วครับ ถึงศูนย์ซ่อมรถซิ่งเราแล้วนะฮะผม drift ไปดิ เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ drift ไม่ได้ รถเรายังไม่แรงพอนะครับ เดี๋ยวเข้าเกียร์ถอยหลังก่อน โอเค เข้าเกียร์หนึ่งครับ นี่เกียร์ manual นะ เข้ายากมากใช้เกียร์ออโต้เถอะนะครับ เกียร์ออโต้แล้ว <laughs> เสียงเพราะนะ โอเค โอเค เข้าไปครับ เข้าไปครับ เออเอาละครับทุกคนฮะ มาเริ่มกันที่ performance ด้วยความรวดเร็ว suspension high low แน่นอนนะครับ purchase เลยนะ ไม่ preview แล้วนะครับ แล้วก็ engine ก็เป็น drag engine นะครับ 45,000 นะ purchase มา แล้วก็ aspiration ผมจะใช้เป็น twin turbo นะ เหมือนเดิมเลย แต่ก็มี torque แรงขึ้น high torque ดีขึ้นนะครับ supercharge ไม่ใช้ครับแพง อ่ะ เรียบร้อยนะครับ braking ก็จะใช้เป็น race brake นะครับผม 3,000 ใช่ไหม ไม่แพงนะ ยางก็เป็น Insane Grip ใส่เข้ามา ตัวดีสุดยาฮูเรียบร้อย แล้วก็ drivetrain นะครับ เป็น rear wheel drive อยู่ใช่ปะอันนี้ก็จะ burn ยางได้นะ ใช้เป็น rear wheel drive แล้วกันนะครับ และแน่นอนครับ super nitro นะ ใส่เข้ามาครับ ในตรัสสุดยอดใส่มาเรียบร้อยนะฮะแรงมากๆมากันต่อที่ Appearance นะครับผมมาเริ่มกันที่ Primary นะฮะมาดูกันว่าเราจะใช้เป็นสีอะไรดีนะครับผมนะเอาละครับทุกคนฮะและสีที่ผมจะเลือกใช้นะครับผมนั่นก็คือ สีน้ำเงินแล้วกันนี่ <laughs> เลือกไม่ถูกครับเอาสีน้ำเงินนะฮะแล้วก็ reflection นะครับก็จะเงานิดนึงนะและนี่ก็คือ reflection ที่ผมได้เลือกใช้ 0.55 นะครับเงาประมาณนี้เลยไปกันต่อที่ rim นะฮะ paint rim เนาะและสีล้อที่ผมจะเลือกใช้นะครับทุกคนสีดำก็ดุดีนะสีน้ำตาลก็ได้สีเทาก็โอเคนะแต่ว่าเราใช้สีขาวแบบนี้นะสวยนะ <laughs> มาต่อที่ rim type นะครับเดี๋ยวดูกันว่าจะเอาลายอะไรดีดู Vulcan นะครับชอบลายนี้มากเลยโอ้โหแต่ลายนี้มันเหมาะกับสีน้ำตาลเนาะเนี่ยสีของเขาเลยอะนะครับ DRE 101ครับ preview มานี่ก็สวยนะ DRE S35 นะครับนี่เลยจ้าเฮ้ยนี่สวยนะดาวนะมันมีหมุดเยอะด้วยนะครับโอเคครับทุกคนผมเอานี้ละกันส่วนตัวแล้วชอบนะครับ 14,600 จัดมา paint rim เรียบร้อย rim type เรียบร้อย body kit นะครับมี body kit ด้วยทุกคน 19,000 นะครับเดี๋ยวดูกันนะครับ3 2 1 preview โอ้โหสวยนะ ต้องอย่างนี้สิจัดเลยชอบมากถูกใจนะครับ Purchase นี่ <laughs> สวยงามสปอยเลอร์มีด้วยนะครับตอนนี้เราใส่ no spoiler อยู่นะครับผมก็จะเป็นของเดิมเขาสูงๆแบบนี้แล้วก็จะมี large wing นะครับเป็นยังไงเอ่ยโอ้โหเท่ซะไม่มีนะ 5,000 นะใส่มาเลยครับอุ้ยสุดยอดมากเลยคันนี้สวยนะคาลิปเปอร์นะฮะผมว่าสีแดงมันก็สวยอยู่แล้วนะเดี๋ยวลองเปลี่ยนดูแล้วกันว่าสีไหนจี๊ดดีนะครับให้ดูเลยนี่สีเขียวก็จี๊ดนะทุกคนแต่สีแดงอะจี๊ดสุดแล้วนะฮะประมาณเนี้ยโอเคครับใช้สีแดงเข้มมากๆอันนี้ผมปรับให้มันเข้มขึ้นนะทุกคนไปกันต่อนะฮะส่วนความเงาล้อแล้วก็ดิสเบรกเราไม่ได้ให้เงานะทุกคนให้มันแบบดูมีการ contrast กันนิดนึงนะอันนี้เงาสี body เงาสีล้อไม่ได้เงานะฮะก็ดูดีนะมากันที่ interior นะครับสีเบาะข้างในนะผมว่าผมจะใช้เป็นสีเหลืองนะแบบนี้เลยโอ้โห Recaro สีเหลืองอะนะฮะ ไม่ทำเงานะครับรอบนี้เดี๋ยวมันจะดูเป็นเหมือนเบาะไฟเบอร์กลาสแล้วก็เคลือบเงานะมันจะดูตลกแล้วก็เท่เอายังไงกันแน่นะตลกกับเท่นะ <laughs> เอามารวมกันเลยนะครับตลกบวกเท่ก็ออกมาเป็นโคตรเท่ใช่ไหมโอเคครับ wrap ไม่ใช้นะครับ police ไม่มีนะครับอันนี้ police mode นะทุกคนมันจะต้องซื้อ Robux แล้วก็ใช้ plate ไปนะฮะ torry นะครับใส่มา ORRY โอเคครับ 1,000 เรียบร้อยยาฮูทุกคนเสร็จแล้วว่ะโอ้โหสวยว่ะซิ่งแน่นอนนะไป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 ถอยเลยถอยเลยถอยเลยครับ3 2 1โอ้โหเอาว่ะเอาว่ะสมจริงว่ะ ดูดิพอโดนแดดแล้วยังสวยอะอย่างจ้าบ ดูยางเขายางแน่นๆนะครับยางอย่างกับยาง slick นะฮะโอ้โห เบาะเหลืองขอดูข้างในหน่อยแล้วกันนะครับ นี่ Recaro bucket seat สีเหลืองนะทุกคน ดูข้างในเลยครับ โอ้โห dashboard แบบ JDM นะ แบบรถ retro racing street car นะ พูดไปเรื่อยแล้วผมอะเปิดฝากระโปรงด้วยครับ โอ้โห เครื่อง 2JZ Twin Turbo หรือ 2JZ GTE รหัสเครื่องยนต์เขานะ ถ้าผมจำไม่ผิด เปิดไฟผ่าหมากนะครับ นี่ดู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 ไฟผ่าหมากนี่ โอ้โห ไฟหน้า ไฟหน้า ไฟหน้ากดตัว L นะครับ นี่ครับติด 2 ดวงนะ เฮ้ย สวยนะ ไปดิ ไปดิ โอ้โห เสียง เสียง ดูเสียงเขาก่อน ดูเสียงเขาก่อนทุกคน โอ้โห burn ยางก่อน burn ยางก่อน burn ยางโอ้นเป็นยังไงล่ะ เอ้ย ยังไม่ได้ให้ฟังเสียงเลยนะครับ 3 2 1นั่นแหละครับทุกคนนะ โอ้โห เสียงอย่างเรานะฮะ ไปทุกคนเดี๋ยวจะพาไปลอง test ยางก่อนเลยว่ามันนิ่งไหมนะครับ ฮู้สวยแฮะ3 2 1ไป ในโตมา โอ้โห ออกตัวรอบตัดนะครับ มันเท่ซะจริงๆนะ200กว่าแล้วทุกคนครับ โอเค โอเค เบรกเป็นไง ยางอย่างตรงครับ นิ่งมาก โอ้โห สุดยอดไปเลยฮะ Lady and Gentlemen ยินดีต้อนรับสู่ Drag Race Sprint นะครับ ระหว่าง Supra และ Dodge SRT นะ ไม่รู้ว่าเขาแต่งเต็มหรือเปล่า แต่เราจัดเต็มแน่นอนนะฮะ ใครจะเข้าวินไปเดี๋ยวมาดูกันครับ 3 2 1 ในโตมาออกตัวมาแล้วครับ โอ้โห แดก Dodge SRT ครับ ไหวหรือเปล่าครับ เราไหวหรือเปล่า Dodge SRT อยู่นู่นฮะ ไม่รู้เครื่องพังหรือเปล่า เข้าเส้นชัยไปแล้วครับ โอ้โห 8.7 วินะครับ โอ้โห แรงแฮะเอาละครับทุกคนฮะ เดี๋ยวไปสนามต่อไปกันเลยนะ แค่สนามแรกก็เก็บ win มาได้แบบชิลๆแล้วนะครับผม เพราะว่าเราเจอรถที่มันไม่แรงเท่าไหร่นั่นเองนะ ไม่ใช่ซุปเปอร์คาร์มันก็เก็บได้อยู่แล้วนะครับ Lady and Gentlemen ยินดีต้อนรับสู่ Highway Race Sprint นะครับ เจอซุปเปอร์คาร์ของจริง 2 คันแล้วครับ รอบนี้ตามไม่ทันแน่นอน <laughs> แต่เดี๋ยวเราจะได้ดูความแรงสูงสุดของเจ้าซุปเปอร์คันนี้กันนะครับ 4 3 2 ขอชนะตอนออกตัวก็ยังดีวะ ไปจ้าชนะตอนออกตัว โอ้โห ไม่ได้ครับไม่ได้ได้ได้นิดนึง มันจะได้นิดนึง <laughs> เท่านี้ก็เอานะครับ โอ้โห ทุกคนตึงแล้วครับ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 318 319 โดยประมาณนะครับ ความเร็วตึงๆก็ 288 289 นะ เฮ้ย เหมือน BM คันแรกที่เราทำไปเลยนะทุกคน ตึงแล้วครับ เครื่องยนต์ราคาประมาณนี้ รถราคาประมาณนี้ก็จะวิ่งอยู่ประมาณนี้เนาะ ไม่เกิน 300 นะครับ ในโตมา อัดในโตก็321เรียบร้อยทุกคนได้เท่านี้แหละนะครับ ขาลงมาขาลงมาครับขาลงมาครับโอ้โห ซิ่งนะ ซิ่งมา ซิ่งนะเดี๋ยว drift เข้าเส้นชัยครับ drift นี่ยังไงล่ะเท่เกินปุยมุ้ย 42.5 นะเฮ้ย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 ไปไหนลูกพ่อ <laughs> ตก map ครับเอ้ย 45.6 นะทุกคนเวลาของเรานะไปครับทุกคนเดี๋ยวจะพาไปเหินซ่ากันหน่อยแล้วกันนะทางเหินมันอยู่ไหนวะทางนี้มั้งเออนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไปแล้วครับถึงปะ <laughs> เหินข้ามสะพานยังไม่ถึงเลยครับทุกคนโอ้โห คือมันจะเหินข้ามมาแล้วก็จะมาขึ้นสะพานต่อนะครับคืนนี้เรา mission fail นะครับผม <laughs> น่าเสียดายจริงๆเลยซุปเปอร์รุเอาละครับผมเมื่อกี้เราเหินไม่สำเร็จใช่ไหมไม่ต้องห่วงครับเรามีอีกที่หนึ่งนะซึ่งเราจะทำสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับไปสตาร์ทรถกันเลยครับ นี่ปิดประตู โอรา <laughs> ไปครับผม drift โชว์ไปหนึ่งดอกไนโตรมา โอ้โหดูดิดูความพลิ้วดิ ดูความพลิ้วของคนหลังพวงมาลัยดินะครับ เคยไปเลยครับโอ้โห มาเลยครับโอ้โห ตูมเป็นไง เป็นยังไงล่ะ <laughs> ทำได้นะทำได้นะเท่นะครับ drift โชว์เลยครับผม นี่ยังไงล่ะโอ้โหเท่ซะไม่มีนะตำ drift นะ โอเคครับชนเสาไฟโชว์หน่อย นี่ยังไงล่ะนี่ยังไงล่ะสองดอกสองดอก drift หน่อย โอ้โห เสาไฟมา นักเก็บเสาไฟครับ เก็บมาเก็บมาให้หมดเก็บมาให้หมด เก็บมาให้หมด เหมือนเก็บแต้มอะไรอย่างเงี้ย อึ๊บอึ๊บโอ้โหเป็นไงทุกคน สาย drift ตัวจริงอ่ะเนี่ยสาย drift ตัวจริงอ่ะโอเคดีเข้าสวนสาธารณะไปดิ <laughs> เล็งไม่แม่นฮะเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาไม่เอาไม่เอาไม่ โอเค โอ้โหทางอย่างแคบนะครับ ทางอย่างแคบเราก็เข้ามา drift ได้นะนี่ยังไงล่ะ ความเซียนอ่ะอยู่ที่ความเซียนอ่ะทุกคนโอเคออกดีกว่า <laughs> อืด มาแล้วมาแล้วมาแล้วความแรงมาแล้วข้างหน้าโค้งซ้ายนะครับเอียดโอ้โห เอาอีกทีโอ้โห ชนไปเด้เนี่ย <laughs> แล้วเราจะเลี้ยวเข้ามาในนี้นะครับแต่เราพลาดซะก่อนนะแต่คือในนี้มันคือทางตันเหรอเออทางตันจริงเหรอ โอเคเราจะเลี้ยวขวานะครับเอียด ไป สวยนะสวยนะ ซ้ายหน้านะครับ เอียด อุ้ยไม่ได้ฮะ <laughs> มาแรงไปหน่อย โอเคครับแล้วก็ขวาข้างหน้านะครับขวาตรงป้ายสวยๆเนี่ยเออซ้ายมา โอ้โหไม่ได้ครับติดครับรถเราต่ำเกินนะ จริงๆเขาไม่ควรจะขึ้นไปบนนี้นะ <laughs> ใครเขา drift ขึ้นไปบนนั้นกันนะ เอาละครับทุกคนฮะ drift ตรงนี้หนึ่งทีมาโอ้โหพอดีเป๊ะเป๊ะเวอร์ drift แบบจอดเข้าซองนี่โอ้โหเลยนิดนึงนะ <laughs> เอาละครับทุกคนฮะถ้าชอบคลิปนี้หรือว่าเจ้ารถคันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะจะได้ดูอีกเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวยนะ